นี่แหละครับพี่น้องบอกลูกบอกหลานบอกบ้านของเฮาเด้อนี่น้ำบาดาล น้ำบาดาลนั่นโซลาร์เซลล์ครับพี่น้องเปิดหน่อยมาหน่อยเปิดแห้งมาแห้งเด้อพี่น้องเด้อ ช่วง นี้เก้าโมงก็เริ่มมีอากาศมีแสงแดดแล้วก็ไหลแล้วครับพี่น้องนี่ เอ่อฝากบอกพี่บอกน้องเด้อมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าช่วยเหลือตัวเองไปก่อนเด้อน้ำบาดาลเออน้ำประปาเฮา ปรับปรุงแก้ไขย้ายไปหมองใหม่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับนี่พ่อใหญ่แดงเปิดเบิ้งนี่ช่วงนี้ก็เก้าโมงครับพี่น้อง อยู่หน้าบ้านพ่อตู้อ๋อนี่แหละครับเอ่อจังไดกะ อันนี้น้ำบาดาลโซลาร์เซลล์มาจากวัดห่าง จากบ้านห้าร้อยเมตรพุ่นละครับพี่น้องนี่เด้อลูกหลานอย่าลืม เออมาเปิดเอาโลดตอนนี้ช่วงกลางวันนี่ กลางวันเปิดมาเปิดเอาเลยเออได้ครับมีแสงแดด เออกับเดี๋ยวพ่อใหญ่สายก็สิ เอ่อบอกนายกเพิ่นแล้วละหาถัง จักถังใหญ่มา รองไว้ให้เนาะ รองไว้ เดี๋ยวพี่น้องเด้อมาเปิดเอาเดี๋ยว บัดนี้เพื่อยามมัน เป็น มือแรงมาคันตะเวนตกดินแล้วมันก็จะบ่ไหลเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพ่อใหญ่สายก็บอก ขอนายกเพิ่นแล้วละให้เอา ถังมาตั้งไว้นี่ครับมารองไว้นี่ให้เต็มไว้เลยยามมือแรงผู้ใดบ่มีน้ำมีในบ่มีขาดกะ มาแก่มาขนเอาอยู่ในถังขอขอเพิ่นแล้วล่ะครับเดี๋ยวเพิ่นจะหามาให้ดอก อันนี้กะช่วงนี้กะแก้ปัญหาช่วยเหลือตัวเองไปก่อนเออ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนเพิ่นยังว่าได้เนาะ ช่วยเหลือตัวเองสักก่อนอ่าสมัยนี้มากับ เอายังปรับปรุงแก้ไขอยู่ช่วงนี้ครับเนาะเดี๋ยวได้ประปาใหม่แลนด์มาร์คแล้วเสร็จก็คงจะ บาดาลเฮาประปาเฮาก็จะ ดีสมบูรณ์แบบดอกครับ เออตอนนี้ก็มาเอาอยู่ทยอยมาเอาอยู่ผู้บ่มีได้เนาะเพราะว่า ถังน้ำประปาเฮาก็ยังล้างทำความสะอาดอยู่เออทำความสะอาดอยู่ เออมื้อนี้ก็แล้วแล้วก็หลังจากหันเพิ่นก็สิเอารถ มาเข็นน้ำให้เออเต็กมาใส่ให้ ทำซาเฮาไปแต่ง หม่องฝาย น้ำล้นห้วยน้ำใสแล้วเสร็จแล้วก็ จังค่อย จะได้ ดีเด้อพี่น้องเด้อรอ จังหวะอยู่กำลังซ่อมแปลงกำลัง แก้ไขระบบประปาอยู่ครับ นี่แหละครับพี่น้องนี่แหละเพื่อนบ้านอยู่ใกล้กับ เอ่อมาเอาอยู่นี่ล่ะน้ำเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง บ้านของเฮาอย่าลืม ช่วยเหลือตัวเองไปซะก่อนครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเด้อนี่ครับน้ำก็เปิด นี่ละน้ำก็ได้เปิดได้อย่างที่ละครับนี่ขนาดมันห่างมันไกล จากบ้านตั้งห้าร้อยเมตรครับประมาณครับห้าร้อยเมตรมันน้ำก็มาขึ้น ขึ้นโน้นอีกต่างหากครับพี่น้องสั้นต่างหากจากวัดมหาบ้านอย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อมาเอา ช่วยเหลือตัวเองไปสักก่อนเอารถมาแก้มาเข็นมาขนเอาเออได้ ใช่แน่นอนครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผม สวัสดีครับ